สวัสดีครับผมวันนี้เราพามาที่งาน ดี เจ ไอ Roadshow ของทีมงานปราจีนบุรีนะครับผมที่ศูนย์ปราจีนบุรีนะครับบ้านสร้างตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มพากันเข้ามาแล้วนะครับผมทั้งลูกค้าทั้งทีมเซลล์แล้วก็ทีมให้บริการความรู้ต่างๆนะครับผมวันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมีทางบริษัทยาเข้ามานะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาชมเรื่อยๆนะครับผมในแต่ละบูธแต่ละพื้นที่ไปนะครับก็อย่างแรกเลยพอเข้างานมาเนี่ยจากที่จอดรถมานะครับอย่างแรกเลยที่เข้างานมาก็จะเจอตัว ดี เจ ไอ Agras ที ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็น้องเล็กกระทัดรัดนะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเป็น ดี เจ ไอ Agras ที ห้าสิบ นะครับผม ตัวนี้ในการใช้งานนะครับครอบคลุมค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับทั้งพ่นทั้งหว่านนะครับทั้งในนาข้าวและพืชสวน ใส่สี่หัวตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับกล้องฟลิปได้นะครับขึ้นลงเนาะราคาพร้อมเซตก็เดี๋ยวจะมีโบชัวแปะไว้ถ้าไม่บนก็ล่างนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับพี่เฟิร์สนะครับองชัยนาทอ่างทองเอ่อทางนู้นนะครับผมวันนี้ที่งานปราจีนนะครับส่วนของพี่เฟิร์สวันนี้ให้ความรู้ในเรื่องของอะไรครับผม
อ่าของเราจะอยู่ตรงแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ แนะนำผลิตภัณฑ์ก็จะมีเป็น สอง รุ่นเนาะวันนี้ก็จะมี ที ยี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ ดี เจ ไอ ของเรานะครับ ก็จะเป็นน้องเล็กกับน้องใหญ่ดีกว่านะครับ การทำงานก็จะตอบโจทย์กันคนละส่วนนะครับ ก็ทำงานได้เหมือนกันประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับ แต่ขนาดบรรจุจะต่างกันนิดหน่อยนะครับผมครับ
ระบบการทำงานทุกอย่างเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือพี่กับน้องแต่ต่างกันแค่หนึ่งในเรื่องของความจุและการแบกน้ำหนัก
ใช่ครับ ความจุครับผมใช่ครับ
นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับพี่เฟิร์ส
ครับครับผมครับ
ต่อไปนะครับผมเราพอพูดถึงเรื่องโดรนแล้วนะครับสิ่งที่ครอบคลุมในเรื่องของ Accident ต่างๆนะครับก็คือในเรื่องของประกันนะครับทั้งประกันของ ดี เจ ไอ แล้วก็ประกันภัยที่ครอบคลุมไปกับตัวโดรนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับพี่บอสนะครับผมพี่บอสรังสิตอ่าอ้วนรังสิตนะครับอ่าโอเควันนี้ มาคุยกับพี่บอสนะครับในเรื่องของประกันพี่บอสอยู่ศูนย์ที่ไหนครับ
เอ็ม เจ จี สาขารังสิตสาขาใหญ่ครับ
เอ็ม เจ จี สาขาใหญ่นะครับผมวันนี้ ก็มาคุยในในเรื่องของประกันอ่ะเดี๋ยวผมเรียนไปเบื้องต้นก่อนประกันเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับผมประกันของตัวทางระบบของ ดี เจ ไอ เองนะครับแล้วก็ตัวประกันภัยที่มาเสริมอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราคุยในเรื่องของประกันก่อนประกันของโดรนเนี่ยมันมีอะไรแบบไหนบ้าง
ก็มีเป็นรับประกันอะไรหลายชิ้นเลย อย่างเช่นมอเตอร์ อี เอส ซี รับประกันหนึ่งปี พวกเรดาร์พวกกล้องกล้องต่างๆ พวกไฟ แอล อี ดี ต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆ อันเนี้ยมีการรับประกันทั้งหมดเลยนะครับผม power line ชิ้นส่วนเอาง่ายๆชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนในตัวลำมีรับประกันหมดจานหัวเจ็ตมอเตอร์หัวเจ็ตมีรับประกันเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องประกันกรุงเทพประกันกรุงเทพอันเนี้ยถ้าลูกค้าจะสนใจที่จะซื้อ ที ยี่สิบห้า ที ห้าสิบเราแถมประกันกรุงเทพให้เลย
แถม แถมประกันให้
ปกติเราต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก่อนอันเนี้ยเราซื้อเพิ่มแต่ทางประกันกรุงเทพก็ดี
ใช่ เราซื้อเพิ่ม ดี
ดีพอรุ่นใหม่เราแถมให้เลย
เราแถมให้เลยนะครับ
เป็นไงทั้งรถทั้งแถม
อ่าทั้งรถทั้งแถม
อ่า
อ่
ปะ
เดี๋ยวถามก่อนทำประกันกรุงเทพแล้วสมมติว่าเครื่องมีปัญหาที่ชลบุรีได้ไหม
ได้ครับได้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 เหมือนกัน
ได้ใช่ไหม ได้นะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวพูดถึงก่อนดูแลหลังการขายนะครับทีมบริษัท MJG นะครับผมดูแลพื้นที่ที่ไหนบ้างครับ
ของผมศูนย์ใหญ่จะดูแลโซนภาคกลางนะครับภาคกลางซะส่วนมากเพราะว่าผมจะยึดโซนภาคกลางแล้วก็ทาง
อ่า
เอ็ม เจ จี จะมีลงไปสาขาระยองสาขาจันทร์แล้วก็มีที่ใต้นะครับ
อ่าก็คือศูนย์ภาคตะวันออกกับศูนย์ภาคใต้ก็มีนะครับผมลูกค้าสะดวกที่ไหน
ถูกต้องครับ ก็
อยากจะเข้า service ที่ไหน
สามารถเข้าได้ที่
สามารถเข้าได้เลยนะครับ
ครับผม
ในจุดลงทะเบียนของเราก็จะมีพี่เพชรนะครับเป็นผู้ควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับผมในรายชื่อลงทะเบียนวันนี้เวลามีก๋วยเตี๋ยวโอ้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเมื่อเช้าชิมไปแล้ว
อร่อย
ใช่อร่อยมาก
ยกนิ้วเลย
ข้าวมันไก่
ถ้าแบบจัดงานเนี้ยติดต่อได้นะคะ รับออกงานค่ะออกบูธให้ค่ะ
ติดต่อได้รับออกงาน
ข้าวมันไก่ไร้เทียมทานค่ะติดต่อได้ที่ปั๊มน้ำมันเฮียตีปตทนะคะ
ที่ไหนครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม ศูนย์เก้าสามแปด
เรื่องของความปลอดภัยในการบินนะครับเมื่อกี้เราดูในเรื่องของตัวโดรนแล้วก็ประกันภัยไปแล้วต่อไปเราไปดูในเรื่องของความปลอดภัยในการบินนะครับผมเดี๋ยวตามมา
อ่ะก่อนดูความปลอดภัยนี่ครับ
อ่ะโอเคนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในเรื่องของการบินและความปลอดภัยนะครับผมเป็นสถานที่ฝึกบินนะครับผมของทางทีมงาน MJG โดรนเกษตรนะครับผม อ่าล้อมรอบไปด้วยนะครับลูกค้าอยากจะลอง test บินนะครับหรือว่าอยากจะลองบินวัดในการบินครั้งแรกไม่มีใครสอนมาที่นี่นะครับผมในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยทางทีมงาน MJG เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะครับกับในเรื่องนี้ทุกอย่างมีปัญหาก็ตามแต่ตัวเราอะต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมในเรื่องของ safety ต่างๆนะครับผมระยะห่างในการ ผู้บังคับนะครับผมต้องห่างกันประมาณกี่เมตรนะครับผมในเรื่องของปัญหาในการใช้งานต่างๆในเรื่องของเทคนิคการบินทางทีมงาน MJG นะครับรับจบทุกช่องทางนะครับผมเรื่องของความปลอดภัยในการบินนะครับผมเรากับตัวโดรนต้องอยู่ไกลกันอย่างน้อยนะครับหกเมตรนะครับทาง DJI กำชับมาเลยว่าอย่างน้อยระยะห่างเนี่ยต้องอยู่ประมาณมากกว่าหกเมตรนะครับผมความปลอดภัยเราให้ความสำคัญมากนะครับผมแล้วก็นี่นี่ safety นะครับแล้วก็เพื่อสะท้อนแสงนะครับที่ถามว่าจำเป็นไหมที่จริงจำเป็นมากนะครับผมความปลอดภัยสำหรับตัวเราเองอ่ะค่อนข้างที่จะจำเป็นมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของครูฝึกอะไรต่างๆตอนนี้เราสร้างมาตรฐานนะครับผมมาตรฐานของเราก็ต้องมีนะครับในเรื่องของการฝึกสอนนะครับการเคลมการดูแลหลังการขายหรือว่าการให้คำปรึกษานะครับผมทางทีมงาน MJG โดรนเกษตรรับจบหมดทุกช่องทางนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นโซน service ของทีมช่างนะครับผมในเรื่องของการซ่อมการเคลมแล้วก็การให้ความรู้ในการซ่อมแซมตัวโดรนหรือเครื่องปั่นไฟเบื้องต้นนะครับผมก็จะอยู่โซนด้านหลังตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามา service เบื้องต้นหรือว่าลูกค้าที่อยากจะมาหาความรู้ในเรื่องของการ service เบื้องต้นของโดรนบรรยากาศก็คึกครื้นหน่อยเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในครับหัวหน้าช่างของเราก็เป็นช่างพีทนะครับผม ช่างพีทจากศูนย์รังสิตนะครับ ทางทีมงาน MJG โดรนเกษตรนะครับผมค่อนข้างขึ้นชื่อในเรื่องของการซ่อมเคลมนะครับรับจบให้ลูกค้าทุกแบบทุกสไตล์นะครับผม อันนี้ลูกค้าก็มาเปลี่ยนสายไฟนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของเครื่องปั่นไฟนะครับ จะมีทีมช่างที่ Import มาจากแดนที่ราบสูงนะครับผม ตอนนี้เราเช็คในเรื่องของอะไรอยู่ครับพี่
ลูกค้าบอกว่าสตาร์ทไม่ติด
เพราะว่าไม่ใช้ไดเกียวนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ อาการเป็นยังไงพี่สตาร์ทไม่ติด ตอนนี้เราเช็คอะไรบ้างครับผม
เราเปิดดูพบว่าหนูกัดสายครับสายขาด
หนูกัดสายหนูหนูกัดสาย อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับผม เครื่องปั่นไฟ
ไอ อี ครับ
ไอ อี เป็น
หมื่นสอง
อ่าหมื่นสอง ไอ อี นะครับ ในรุ่นของ D หมื่นสองเนี่ยจะแยกอยู่ประมาณ สองสาม รุ่นเนาะ มี ไอ อี ไอ อี พี มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับผม แต่ช่างเขารับจบหมดเลยนะ ช่างครอบคลุมทุกอย่าง <laughs> โอเค ช่างขอบคุณมากไม่รบกวนแล้วครับผม โอเค วันนี้ศูนย์ปราจีนบุรีในงาน Roadshow วันนี้ก็นี่ครับเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับผม ส่วนครั้งต่อไปจะจัดที่ไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันทางทีมงาน MJG โดรนเกษตร วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big.